ครับสวัสดีครับอยู่กับช่องโพธิ์ศิริฟาร์มคือเก่าคือเดิมนะครับ อยู่กับบรรยากาศยามมื้อแลงนะครับ มื้อฝนสั่งลานะครับนี่ พายุเข้าฮอดมื้ออื่นนะครับฝนสั่งลาเรียบร้อยนะครับตอนนี้ คือสิตกอีกเทื่อกะพุ่นละครับ ข้าวดอไก่สิได้เกี่ยวพุ่นละครับก็คือสิตกลงมาอีกนะครับ ฝนตกนะครับตกมาใส่ตกมาห้ามปลาเข็งนะครับกะ มันกะคือจังคำโบราณที่เขาว่านะครับกะ ตกมาค่ำห้ามข้าวดอห้ามปลาเข็งนะครับห้ามหัวปลาเข็งให้ปลาเข็งมันนะครับ เขาจังเอิ่นว่าฝน ข้าวใหม่ปลามันนะครับเป็นช่วงที่ว่า ฝนที่ ตกลงมานะครับช่วงที่ว่าเฮาเกี่ยวข้าวนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่แปลงหญ้าแพงโกล่านะครับที่ผมได้ปลูกไว้ เมื่อวันที่10สิงหานะครับก็เกิด ของร้องแข็งแรงอย่างสิละครับนี่ แต่ซ้ำนี่ก็ถือว่าหนาอยู่ครับตอนนี้ก็มีน้ำแน่นิดหน่อยนะครับนี่ ก็ บ่ทันได้ใส่ขี้ไก่นะครับนี่ก็คือ ตอนนี้รถไถลงบ่ได้นะครับก็คือต้องรอให้มันแห้งกว่านี้นะครับก็คือพุ่นละครับ เขาตั้งท้องเขาม่านพุ่นละครับผมว่า ตอนนี้ก็ได้ประมาณ1 เดือนกับอีก10 วันนะครับโดยประมาณครับมื้อนี้วันที่10นะครับเนาะ10บางหันกับ1 เดือนนะครับ มาอีก10 มื้อก็เป็น1 เดือน10 วันนะครับนี่ก็ถือว่า กำลังครับ กำลัง แพร่กำลังขยายนะครับเฮาก็ ใจเย็นๆนะครับ แปลงนี้ อัดก้อนแน่นอนครับแปลงนี้ จำนวน เกือบ4 ไร่ครับผมสิอัดก้อนนะครับนี่ แต่ตอนนี้ก็สิมาอัปเดตก่อนนะครับว่า อัตราการเกิดนะครับนี่ ก็ถือว่า ก็หนาตานะครับหนาตาแต่ว่าก็บ่ได้เกิด 100% นะครับ นี่ครับก็มี หมองบ่เกิดหมองว่างนะครับนี่ คือจังสี่เดี๋ยว พุ่นละครับน้ำเบิดหรือว่า ให้มันแห้งๆก็จังเอามาดำเอานะครับ นี่ครับแต่ แปลงนะครับบ่แม่นแปลงหรอกครับถัดไปเห็นบ่ครับมันสิเป็นสีต่างระดับนะครับสี สีก็คือแตกต่างกันนะครับ ตัวนั้นก็คือ ตัดไปแล้วนะครับ รอบหนึ่งนี่ ตัดไปแล้ว หนึ่งรอบนะครับ ตัดแบ่งมาปลูกนี่ครับนี่ ตัดแบ่งมาปลูกแปลงนี้นะครับกะค่อยๆขยายออกมานะครับ ทั้งผุนก็เหลืออีกนะครับ ประมาณไร่เศษๆนะครับ ทั้งผุน มันแพงโกลาได้ครับ เป็นหญ้าที่ว่าหญ้าน้ำนะครับ เกิดขึ้น ก่อนสิปลูกก็ต้องปั่นแล้วก็ ไถแล้วก็ปั่นอีกเทื่อนะครับ เพื่อฆ่าหญ้านะครับ ตรงนี้ก็คือหญ้าน้ำเกิดแซมหลายนะครับ นี่ ก็คือต้องรอให้มันยาวๆก็จังตัดเทื่อเดียวนะครับ มันกะ หญ้าพวกหญ้าน้ำมันก็สิแห้งแล้วก็สิตายไปนะครับ มันก็สิเหลือแต่ แพงโกลานะครับ นี่ นะครับ พวกนี้ก็คือมัน ตัดมาแล้วนะครับตอนหนึ่งแล้วก็ มาถือช่วงฝนนะครับ เป็นช่วงฝน เล็งๆนะครับ มันกะ ชะลอนะครับ มันอังบอกครับ เขาเอิ่นกันนะครับ นี่แหละครับ กะทาจักน้อยหนึ่งครับสิใส่ขี้ไก่นะครับ ถ้าใส่ขี้ไก่หรือว่าใส่ปุ๋ยมันสิขึ้นเร็วแห้งครับ ทั้งเขียวทั้งยาวนะครับ กะ ตีไว้นะครับ3 เดือนนะครับ90วันนี่90วันนี่ครับนาที ได้ตัดตอแรกก่อนนะครับ ตัดไปปลูกก่อนนะครับ เพื่อสิให้มันทัน ฝนนะครับ ฝนมาห้ำขอดอนะครับห้ำหัวปลาเข็งนะครับ เขาไม้ปลามันพอดีนะครับ กะสิคิดว่านาสิได้ขยายท่านนะครับ ขยายท่านช่วงเขาไม้ปลามันนะครับ แพงโกล่านะครับ กะสิขอ บอกเสริมนะครับก็คือเป็นหยังต้องปลูก หญ้าแพงโกล่าหญ้าซิกแนวนะครับ หรือคือบ่ปลูกหญ้าอื่นนะครับหญ้าเนโปกเนเปียงสินะครับ เพราะว่าหยังวะติครับ เพราะว่า หญ้าพวกนี้นะครับ มันสามารถ เอาพวกเครื่องมือนะครับ เป็นเครื่องทุ่นแรงนะครับ เอามาใส่ ในการจัดการได้นะครับ ก็คือทั้งมีตั้งแต่เริ่มตั้งแต่วิธีการปลูกเลยนะครับ การปลูกการตัดนะครับแล้วก็ มันสามารถถนอมเฮ็ดการถนอมอาหารได้นะครับ ก็คืออัดแห้งนะครับ เป็นหญ้าอัดแห้งนะครับ เอาไว้กิน ช่วงหน้าฝนอิหยังจั่งซี้ก็ได้นะครับ มันก็ ตอบโจทย์นะครับสำหรับคนเลี้ยงงัวนะครับแล้วก็ ถ้าเราปลูกหญ้าเนเปียถามว่าดีบ่มันก็ดีครับ แต่ว่าถ้าเราเลี้ยงงัวหลายๆจั่งซี้มันก็ต้องปลูกเป็นจำนวนหลายนะครับ แล้วเวลาเราตัดจั่งซี้เราก็ ไปใส่เครื่องตัดหญ้าแกงเอามันก็กินใบนะครับ มันก็ ทั้งเปลืองใบแล้วก็เปลืองแห้งนะครับ ถ้าเป็นหญ้าพวกนี้นะครับ เป็นหญ้าแพงโกลานะครับ มันสีอ่อนนะครับลำต้นมันสีบ่แข็ง เราก็ ประหยัดพลังงานนะครับ ประหยัดแฮงนะครับ ให้ผู้เฒ่าอยู่บ้านจั่งซี้ ตัดจั่งซี้ก็ได้ครับ เป็นผู้เฒ่าผู้หญิง หรือว่าผู้ชายนะครับ ก็ส่วนมากก็เป็นพ่อเป็นแม่นี่แหละครับ ก็สามารถตัดได้เลยนะครับ ก็มันก็ดีครับ ตัดเช้าตัดแลงก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายเนาะครับเนาะ ก็เป็นคลิปมาบอกนะครับ มาบอกมาเล่าเว้าสู่ฟังคือเก่าล่ะครับ เดี๋ยวจักหน่อยก็สิไปตัดหญ้าล่ะครับ ฝนพะแต่เซานะครับ สั่งลาเรียบร้อยนะครับ มื้ออื่นก็สิแจ้งจ่างป่างนะครับนี่ กรมอุตุบอกนะครับ ผมก็บ่ได้ฟันธง นะครับ ก็เป็นหญ้าเคิ่งหนึ่ง แล้วก็ข้าวเคิ่งหนึ่งนะครับ ก็พอได้ไว้กินแล้วก็ได้เฟียงให้งัวนะครับนี่ เพราะว่ามันต่ำแฮงนะครับ เป็นพื้นที่ที่ต่ำแฮงนะครับ เห็นถนนบ่ครับ นั่นล่ะครับ ถนนคลองนะครับ ต่ำประมาณเกือบ 2 เมตรเลยนะครับ นี่ ต่ำกว่าระดับพื้นถนนนะครับ แล้วก็ผู้ใดถามว่าเป็นหยังน้ำคือบ่ท่วมนะครับ ก็คือแปลงหญ้าทางนี้นะครับ ผมสิเฮ็ดสูงกว่านาข้าวนะครับ เพราะว่าน้ำมันสิได้ไหลไปอยู่ในนาข้าวนะครับ นี่ก็สิมีขังแหน่ครับ เพราะว่าพอแต่ตกไปนะครับ น้ำ โอ้ย ฝนแหม ฝนก็พอแต่ตกไป ก็เลยมีน้ำขังแหน่นิดหน่อยครับนี่ ผมสิพาขึ้นไปเบิ่งทางถนนนะครับ ว่าอยู่สูงส่ำใด นี่แหละครับ สูงอยู่เด้อครับนี่ นะครับ ปลูกกะบ่มีน้ำหดครับ บ่ได้มีน้ำมาหดนะครับ มาหล่อเลี้ยงนะครับ ก็คือปลูกไว้ ปลูกไว้ตัดหน้าฝนนะครับ แล้วก็มันสิไปอยู่หน้าแล้งอยู่ประมาณ 3-4 เดือนนะครับ มันกะสิ มันบ่ตายดอกครับ แต่ว่ามันสิบ่งามซื่อๆ นะครับ นี่ เฮาก็อดทนรอนะครับ เฮาก็ใช้แปลงที่ว่ามีน้ำนะครับ ตัดให้งัวให้ควายก่อนนะครับ มันก็จั่งสิบ่ได้มาถ่าแต่แปลงนี้แปลงเดียวนะครับ เพราะว่าเจาะน้ำล่ะครับ เจาะน้ำเทิงนี่ล่ะครับ มันบ่มีเลยครับ ทั้งบ่อทรายแล้วก็บ่อบาดาลนะครับ บ่มีเลยนะครับ นี่ น้ำไม่มีเลยนะครับ นี่ แต่ว่ามีคลองเนี่ยครับ คลองเขาบ่ปล่อยน้ำนะครับ หน้าแล้งนะครับ เขาไม่ปล่อยนะครับ นี่ นะครับ ก็เป็นการที่ว่าเฮาวางความมั่นคงให้กับฟาร์มเฮานะครับ ก็คือมีหญ้ากินตลอดทั้งปีนะครับ เพื่อสิได้ประหยัดต้นทุนในการเลี้ยงนะครับ นี่ ถ้าเหลือเฮาก็สามารถสร้างรายได้ภายในฟาร์มได้ครับ นี่ก็แบ่งขายไปนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นพื้นที่นานะครับ เปลี่ยนจากนาข้าวนะครับ ก็มาขอแม่ปลูกนะครับ ก็อนุมัติอยู่ครับ ก็ปลูกนะครับ ปลูกให้งัวนะครับ เหลือก็แบ่งขายนะครับ พอสร้างรายได้ให้กับครอบครัวนะครับ นี่ ปีหน้าก็สิค่อยๆลามไปนะครับ หญ้ามันสิค่อยๆลามไปทีละไร่สองไร่นะครับ เพื่อการขยายตัวของงัวของควายเฮานะครับ ภายในฟาร์มกะค่อยๆต้อมเอาครับ เพิ่นให้ปลูกอยู่ดอกครับ ผู้ใดกะได้ ว่าแต่เห็นเป็นจั่งใดล่ะ เห็นเป็น เป็นรูปเป็นร่างครับ เขาเอิ้นว่าเป็นรูปเป็นร่างเนาะครับ บ่ได้ว่าเฮ็ดเล่นๆนะครับ อันนี้ก็คือเฮ็ดแบบจริงจังเลยนะครับ เป็นฟาร์มเล็กๆนะครับ แต่ว่าเฮาก็ใส่ใจระบบการจัดการนะครับ เฮาก็บ่แม่นเลี้ยงซื่อๆนะครับ ก็เลี้ยงไป เฮาก็เบิ่งมันไปนำครับ ว่างก็ส่องก็แยงเพิ่นนะครับ งัว แล้วก็งัวก็สิตอบกลับ ตอบสนองกลับมาหาเฮาเองนะครับ ว่าเฮาดูแลเพิ่นดีส่ำใดนะครับ นกกะบินละครับบาดนี้ กลับรังแล้ว อิ่มละบาดนี้ ผมก็สิขออนุญาตไปตัดหญ้าละครับ สำหรับมื้อนี้ช่องโพธิ์ศิริฟาร์มก็ฝากรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการในคลิปต่อๆไป เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ไปคือนกละผมนี่